นี่ครับเตยไม่เคยเห็นควายเตยอยากมาดูเร็วๆ buffalo มาแล้วมาแล้วควายมาแล้ว เตยสวัสดีค่ะท่านผู้ชมยัง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ตองเตยอยู่ที่ร้อยเอ็ดนะครับ หนองบกซิตี้มาบ้านย่าทวดใช่ไหมคะ เตยมาเที่ยวบ้านย่าทวด แวะมาดูหนองน้ำด้วยค่ะ ระวังล่วงน้ำนะลูกนะ นั่นไงคะลูกนี่แหละน้ำเนี่ย
แล้วหนูจะฆ่าไปยังไง
เตยเห็น buffalo ไหมลูกนั่น buffalo เราเห็นไหม buffalo ควายควาย ฝั่งนู้นมีบึงบัวไปดูบึงบัวกันดีกว่าลูกไป ดูบึงบัวกัน มีควายด้วย เตยมานี่ลูกเร็วเร็วเร็ว buffalo มาแล้วมาแล้วควายมาแล้วควายมาแล้วควายมาแล้ว นี่ครับเตยไม่เคยเห็นควายเตยอยากมาดูควายใช่ไหมลูก ฮะ <laughs> เดี๋ยวมันไล่ขวิดเอานาอย่าไปแย่มันนะลูก นี่
ไม่ไหวจะกัด
ฮะ
นี่ลูกของมันอันนี้พ่อของมัน
อันไหนพ่อของมัน อันนั้นพ่ออันไหนลูก อ๋อฝั่งนี้ลูก
อันนี้มันนี่
อุ้ย มาแล้วลูกเตยมันมาแล้วมาแล้ว มาใกล้แล้วโอ้ลบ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  ถอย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 
ป๊าป๊ามันไม่มาทางนี้อ่ะ
ฮะ
มันไม่มา
มาทางนี้เหรอคะ อันนี้เจ้าควายน้อย ควายน้อยกินหญ้าอร่อยไหมคะถามที่ลูก
ย่า
อร่อยไหมควายน้อย กินให้อิ่มๆนะคะจะโตเร็ว
หวาน
<laughs> มันไม่ใช่ขี้หมาค่ะ ไม่ใช่ขี้หมามันเป็นไอ เขาเรียกว่าจอก เขาเรียกว่าจอกที่มันลอยอยู่น้ำลูกมันตายเนี่ยมันแห้งเฉยๆเนี่ยมันเป็นจอกนะครับที่มันลอยอยู่บนน้ำนะ ไปเดินไปหาหมาม้าหนูหมาม้าอยู่บึงบัวไปดูบัวที่บึงบัวมีอะไรบ้าง ไปเรามาดูบึงบัวกันดีกว่าเร็ว บึงบัวมีอะไรบ้างนะ
แล้วทำไมมันลอยน้ำด้วยล่ะคะ
ใช่มันลอยน้ำค่ะเวลาน้ำขึ้นมามันก็ลอยน้ำไง
ว่ามันตายถึงตายอะ
ควายเล็กควายเล็กควายเล็กหาเตอ นี่ครับฝั่งนี้ก็จะเป็นบึงบัวนะครับบริเวณนี้ ส่วนฝั่งนี้เมื่อก่อนจะมีน้ำเต็มเลยนะครับผมปลาเยอะตอนเย็นคนเขาก็มาจับปลากัน วางตะข่ายดักปลากันนะครับแต่ตอนนี้มัน น้ำหายหมดแล้วครับ เหลือแค่ประมาณนี้ ที่เห็นเขียวๆนี่เป็นจอกงั้นนะครับจอก เดินลงไปก็เปียกน้ำเลยนะครับไม่ใช่พื้นดินนะครับตรงนี้
ป้าหนูไป พาเดินไปดูช้างก่อนสิ คะ
เตยเห็นนกไหมคะลูก
เห็น
ตัวขาวๆนู่นเนาะ
ป้าหนูเดินไปดูหน่อยค่ะ ฮัลโหลเดินไปดูหน่อยค่ะป๊าป๊า
มันไม่มีทางไปลูกมันอยู่อีกฝั่งหนึ่งอะนก ถ้าเราไปเราก็จมน้ำเลยนะ มีนกขาวๆหนึ่งตัวนะครับแต่ไม่รู้ว่านกอะไรป๊าป๊าก็ไม่รู้เหมือนกันนะ สงสัยมาหาปลากินใช่ไหมเตย งั้นเราจะไปดูนกกันนะครับนกตัวขาวๆเมื่อกี้ที่เราเห็นอยู่ ริมหนองน้ำนะครับ เตยเห็นนกก็ยังลูก โอ้ยไปแล้วพอมาใกล้มันก็ไปแล้วโอ้ยมีสองตัวไม่ได้มีตัวเดียว นู่นนะลูกมันบินไปหากันแล้วไปตามไปดู ตามไปดูกันเลยค่ะ นู่นนะครับนกสองตัวสีขาวเตยระวังร่วงลงบ่อน้ำนะลูกเดินดีๆน้ำแฉะด้วยนะคะ ลุยไหมลุยน้ำเลยไหม ลุยไหมคะ กลัวเปียกเหรอ นู่นนะครับนกสองตัว เรา
หนูไปเดินตรงนู้น
เดินมาได้เลยค่ะเดินเลยค่ะ เดินไปได้เลยค่ะตามไป เดินไปได้เลยค่ะไม่เป็นไรค่ะเปียกนิดเดียว วันนี้TongToeyมาเอาธรรมชาติที่ต่างจังหวัดนะครับ นี่เต้ยกำลังพยายามเดินไปหานกนะครับ พอเข้าใกล้นกก็บินหนีไปเรื่อยนะครับเดินตามไปเรื่อยๆ ไหนคะ ตรงไหนเอ่ย ไปแล้วนกไปแล้วลูก บินไปแล้ว <laughs> อ้าวรองเท้าหายเลยอ่ะ รองเท้าเตยหายไปไหนแล้วล่ะ
อยู่ในคน
อยู่ในโคลนแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวป้าเอาให้นะ
นี่ต้องเตยดูหญ้าอะไร
เห็นหญ้าอะไรไหมลูกเนี่ย
เนี่ยต้องเตยลองเอามือไปแตะหรือเท้าไปแตะที่เดินเข้ามาเนี่ยลองเอาเท้าไปแตะที่
เอามือแตะก็ได้นะเอาป๋องแปงอ่ะป๋องแปงแตะดูดิ
เอามือแตะก็ได้เนี่ย เอาป่องแปงแตะดิ เนี่ยค่ะเนี่ยค่ะ
นี่ อันนี้เป็นต้นมายาลาบนะครับ เด็ก
อู้เห็นไหมคะ
เวลาเราไป
จริง
สัมผัสโดนมันหรือว่าเอานิ้วแหย่แล้วใบเขาจะหุบลงนะครับ
ต้องเตยลองดิต้องเตยลองสิ
นี่ต้นมายาลาบ
เห็นไหมหุบเห็นไหมต้นไม้หุบได้
เห็นไหม
น่าเห็นไหมลูก
ต้องเตยชอบใหญ่แล้วจิ้มใหญ่ละ
จิ้มแจ๋ไหนบ้างไหนไหน จิ้ม เห็นไหมลูกนี่นี่นี่ลูกนี่ นี่ค่ะใช่ไหม นี่กอนี้ด้วยมีกอนี้ด้วยค่ะ โอ้ย เปิดน้ำมาดังไฟไหม
เตยไปลูก bye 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 ควายน้อยหน่อยเร็ว เตยจ๋าไป bye bye ควายน้อยหน่อยเร็ว bye bye ควายน้อยนะ เดี๋ยวเตยมาหาใหม่นะคะ bye bye ไปแล้วนะควายน้อยต้องเตยไปแล้วนะคะ
แล้วเขาบอกว่า
อะไรนะคะ
ไปตาย
bye bye นะคะ bye bye ควายน้อย